สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเปิดแบ่งปันวัตถุมงคลหลวงพ่อกวยนะคะ อันดับแรกก็จะเป็นรูปถ่ายหลังตะวันนะคะ ออกที่วัดจีนค่ะ รูปถ่ายปี 63 นะคะ ออกที่วัดจีนหรือวัดรัตนชัยนะคะ เลี่ยมแล้วนะคะ มีเลี่ยมหลายสีนะคะ มีหลายสีให้เลือกค่ะ หลายสีหลายแบบนะคะ สวยทุกสีนะคะ สีนี้ก็สวยค่ะ บานละ 250 บาทนะคะ อันนี้ก็ 250 บาทเหมือนกันค่ะ อันนี้จะมีปิดทองด้านหน้าค่ะ ต่อมาก็จะเป็นพระศิวลีปี 15 นะคะ เลี่ยมพร้อมขึ้นคอแล้วค่ะ นี่ด้านหลัง เลี่ยมสวยๆเลยนะคะ 800 บาทค่ะ พระศิวลีปี 15 ต่อมาก็จะเป็นสิงห์งาแกะปี 21 นะคะ เดิมๆจากวัดเลยค่ะ อันนี้ 1,600 บาทค่ะ เลี่ยมแบบโบราณสมัยก่อน เดิมๆจากวัดค่ะ สนใจรายการไหนแอดไลน์มาสอบถามกันได้นะคะ 0873714296 ค่ะ ฝากกดติดตามกด Subscribe ไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ